สวัสดีค่ะ ชื่อปูนช่อฟ้าเหล่าอารยะนะคะ เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสองด้วยค่ะ อวัยวะสำคัญที่สุดที่ใช้ในการทำงานเลยก็คือปากนะคะ แต่ปรากฏว่าเจอปัญหาเยอะมากบ่อยมากเกี่ยวกับเรื่องในช่องปาก เจอบ่อยที่สุดก็คือเป็นร้อนในค่ะ เพราะว่าด้วยอาชีพการงานแล้วเนี่ยพักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลาพักผ่อนน้อย นอนดึกก็จะเกิดเป็นแผลร้อนใน แล้วนอกจากนี้ก็ยังต้องระวังเรื่องของกลิ่นปาก เวลาเราทำงานเราใกล้ชิดกับคนอื่น ทั้งช่างแต่งหน้าช่างผมแล้วก็เพื่อนที่อ่านข่าวด้วยก็ต้องระมัดระวังมากๆ นี่ยังไม่นับรวมอีกนะ ยังมีปัญหาเหงือกร่น เพราะว่านิสัยเลยคือเป็นคนที่แปรงฟันแรงอันนี้ติดเป็นนิสัยจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่สะอาดเนี่ยอยากจะแปรงแรงอีกนิดนึง ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหาเหงือกร่นหลายซี่มากเลยนะคะ ตอนนี้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่แก้ยากมากเลยอ่ะยังมีอีกเรื่องนึงคือเป็นคนที่ต้องดื่มชาดื่มกาแฟกาแฟนี่คือดื่มทุกวันเลย บางทีก็คือมากกว่า1แก้วด้วยนะ คือถ้าไม่ดื่มเวลาทำงานจริงๆมันดีดไม่พอค่ะ สติสตางค์มันประกอบรวมร่างไม่สมบูรณ์ พอดื่มชาดื่มกาแฟก็มีคราบเหลืองอะค่ะทำให้ฟันเหลือง เราก็เลยคิดว่ายาสีฟันน่าจะเป็นปัจจัยดีที่สุดในการจะแก้เบื้องต้นเลย ก็ไป search ดูค่ะว่ามียาสีฟันอะไรบ้างที่มาแก้ปัญหาของปูนทั้งหมด ปรากฏว่าก็ไปลองใช้ตามที่เขาเขียนรีวิวกันไว้หลายๆที่ แต่ดันไปเจอปัญหาใหม่ขึ้นมา คือเราแพ้ยาสีฟัน ปรากฏว่าแพ้ค่ะทีเลยก็เป็นเม็ดรอบปากอ๋อเป็นแบบเป็นแผลอยู่ในปากอีก ไปกันใหญ่เลย <laughs> ทีนี้ทำยังไงดี ล่าสุดปูนไปเจอตัวนี้มา นี่ค่ะ ช่อคูน อันนี้เป็นยาสีฟันสมุนไพร อันนี้ก็ตามที่เขารีวิวมาเหมือนกัน เป็นยาสีฟันในตำนานไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเป็นสูตรแบบว่ามีตำรับยาสมุนไพรแต่โบราณโบราณของไทยเรามา แล้วเขาก็มีการคิดค้นพัฒนาสูตรมากมาย มาจบปัญหาทุกๆอย่างที่ปูนว่ามาได้หมดเลย ตอนนี้สีฟันก็คือเริ่มดีขึ้นแล้ว ปัญหาเหงือกร่นต่างๆนะ ตอนนี้ก็ลดลงมากๆแล้ว ยาสีฟันช่อคูนพัฒนามาจากตำรับยาทันตะมูลานะคะ เป็นตำรับแพทย์แผนไทยใช้สมุนไพร 8 ชนิดหลักๆ มีเมล็ดพันธุ์ผักกาด สมอเทศ ขิงแห้ง สมุนไพรโกดกระดูก หญ้าลังกา ว่านน้ำสะเดา แล้วก็ฝักคูนค่ะ สรรพคุณทางยาไม่ได้ confirm แค่ตำราแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีการรับรองฤทธิ์ของสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์
แบรนด์ช่อคูนไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าได้รับทุนสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นสูตรออร์แกนิก พร้อมทั้งทดสอบทางคลินิก โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปาก แบรนด์แรกของประเทศไทย ที่สถาบันทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของเครื่องสำอาง Spin Control Asia เซตการทดสอบทางคลินิกให้ในประเทศไทยเลยค่ะ
จบเลยค่ะปัญหาปวดเหงือกปวดฟันปากแห้งปากแตกเหงือกอักเสบเหงือกร่นลิ้นกระพุ้งแก้มเป็นแผลคนที่ดัดฟันมักจะเจอปัญหาพวกนี้บ่อยเหมือนกันนะเขาก็ชอบใช้เพราะว่ามันหายเร็วมากๆเลยคือบางคนเนี่ยใช้วิธีการไม่ใช่เอาไปแปรงด้วยนะคะบีบออกมาแล้วไปป้ายอ่ะเหมือนยาเลยปรากฏว่าแผลในช่องปากหายเร็วมากๆเลยค่ะกลิ่นปากก็ไม่มีสีฟันก็ขาวขึ้นด้วยจะบอกว่ายาสีฟันช่อคูนเนี่ยเป็นยาสีฟันสำหรับทุกคนก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าสรรพคุณของช่อคูนครอบคลุมไปถึงผู้ป่วยที่ต้องทำคีโมเนื้อเยื่อกับกระพุ้งแก้มในช่องปากมักจะแบบมีอาการแสบทุกครั้งอะเวลาที่แปรงฟันหรือว่าบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากพอใช้ช่อคูนเนี่ยนะคะช่วยได้คือกลับมาทำให้กินอาหารได้เหมือนปกติเลยแปรงฟันได้แบบมีความสุขส่วนใครที่แพ้ยาสีฟันนะคะแบบเวลาเราใช้ยาสีฟันไปแล้วเป็นเม็ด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 รอบปากหรือว่ามีอาการแสบร้อนรอบปากเป็นแผลอยู่ข้างในเลยอันนี้สันนิษฐานได้เลยนะคะว่าคุณอาจจะแพ้สารชนิดหนึ่งที่อยู่ในยาสีฟันคือยาสีฟันตามท้องตลาดที่เขาบอกว่าทำให้ฟันขาวขึ้นเนี่ยมันมักจะมีสารตัวนี้คือซิลิก้าค่ะซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แต่ว่าสำหรับในยาสีฟันช่อคูนเนี่ยเขาใช้ซิลิก้าจากไผ่ออร์แกนิกดังนั้นสรรพคุณคือทำให้ฟันขาวสะอาดไร้คราบพลัคลมหายใจหอมสดชื่นได้โดยที่ไม่มีปัญหาแพ้อย่างแน่นอนค่ะอย่างที่บอกนะคะว่ายาสีฟันช่อคูนเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะมีมาตรฐานรับรองด้วยมี Ecocert รับรองมาเลยนะคะไม่มีสารเคมีสังเคราะห์เป็นสมุนไพรล้วนๆก็เลยมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยใช้กับเด็กได้ด้วยคือเอาจริงๆนะของอะไรที่เอาเข้าปากเนี่ยถ้าไม่ปลอดภัยเราไม่กล้าใช้อยู่แล้วเนาะยิ่งให้ลูกใช้ถ้าไม่ชัวร์ 100% จริงๆไม่กล้าให้ลูกใช้เลยค่ะนอกจากยาสีฟันแล้วนะคะช่อคูนเขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นกลุ่มออร์แกนิกกลุ่มสมุนไพรทั้งหมดอีกด้วยนี่อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า Sensitive Cleansing Gel มีเจลอาบน้ำค่ะ Face to Toe Ultra Sensitive Liquid Bath มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย Body Lotion Body Serum โอ้มีเยอะแยะเลยนะคะลองเข้าไปดูที่นี่เลยค่ะ www.chorkoon.com หรือที่ Facebook ช่อคูนก็ได้ค่ะ